สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ หนองสะเรียมนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าวันนี้ <coughs> ปลาจะเข้าหรือไม่นะครับ สรุปวันแรกนะครับปลายังไม่เข้านะครับ ก็ปลากลับบ้านไปนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กันที่หนองสะเรียมนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาเหยื่อเหลือๆนะครับ เมื่อวานนะครับนี่ เป็นล็อตของ ล็อตที่2นะครับ กิน ใช้ได้ แล้วเราวันนี้ก็จะมา ผสมเหยื่อวิธีใช้ ให้ดูนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ วันนี้เรามาสายแล้วนะครับ เราก็จะเล่นแบบนวดนิ่มนะครับ แล้วก็จะใส่กระสังเพิ่มอีกสัก2ฝาครับ สังเรียกปลาเนาะ เรียกปลามาหน่อย แถมด้วยฝาหนึ่ง คนให้หมาดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกปลาด้วยฝูง เหยื่อผง คนเสร็จแล้ว ก็พร้อมใช้งานได้เลยครับ นี่ครับ จีบลงได้เลยนะครับ ผมจะเรียกปลามาสัก แล้วเดี๋ยวเหลือเหยื่อแค่นี้เอาไว้นวดนิ่ม ลองดู วันนี้จะได้หรือเปล่า หนองสะเรียม <laughs> ใครมาตกปลาหนองสะเรียมจะรู้นะครับ ว่าที่นี่ตกสนุกนะครับ <laughs> นั่งเฝ้าทั้งวันนะ เงียบ เล่นมือถือสนุกนะครับ หมายนี้ โอเค เรามาเริ่มกัน โอ้ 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 หักเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ไม่เหลือครับ ผมตัดสินใจ คว้าคันตามนะครับ เผลอนะครับ ผมได้ยินเสียงคัน สั่นอยู่เลยครับ ผมได้ยินเสียงคัน มันดังวืดผมก็เห็นคันพุ่งลงน้ำแล้วครับ โอ้ ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวขอดูปลายสายก่อน ปลายสายเป็นไง ไม่เหลือครับ ปลายสาย ขาดหมดเลยนะครับสองขอ ไม่เหลือสักขอเลยครับ มันใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ครับไม่ทันครับหักครับ นะนาๆเขามาถามนะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ 4-5ผมไปแล้ว นะฮะวันนี้เสีย 4-5ไปนะครับ หักนะครับ มันแรงมากเลยนะครับ สุดจริงๆครับ วันนี้คงจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คงต้องกลับบ้านไป อาบน้ำก่อนนะ โอ้ ใจสั่นหมดเลย โอเคครับผมขอบคุณครับหนองสะเรียมครับผม นี่ครับ มาดูนะเอ็นดูเยอะหน้าดินนะครับนี่ โอ้มาครับ มาเดี๋ยว
พี่ขอยืดตรงนี้ผม
เดี๋ยวผมคิดให้เดี๋ยว
ใหญ่
เออสวยอยู่พี่ค่อยๆเดินค่อยเล่นเด้อ